สวัสดีลูกค้าและก็ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้ามาเพิ่มที่อู่หนึ่งคันนะคะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ Isuzu Deca หัวแคปนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง 6HE1 ค่ะ 195 แรงม้านะคะ 6 สูบปั๊มสายนะคะ ก็มีมาลงคันเดียวค่ะ วันนี้เป็นเดก้าหัวแคปนะคะ ลูกค้ายังโสดด้วยนะคะ มาเป็นคัสซีนอกนะคะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะแวะมาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ก่อนก็ได้นะคะ วันนี้มีมาลงคันเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆคันกันนะคะ คันนี้หัวสีเดิมๆนะคะ มาจากญี่ปุ่นเป็นหัวสีฟ้านะคะ ทั้งคันเลยไม่มีโครเมียมนะคะ แต่สภาพหัวถือว่าสวยเลยค่ะลูกค้า เป็นเดก้าหัวแคปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลหน้านะคะ มาสภาพนี้เลยนะคะ สวยนะคะ ลูกค้า เป็นหัวเดก้าหัวแคปค่ะ ข้างบนหัวเก๋งนะคะสะอาดมากเลยค่ะ ตามนี้เลย เดี๋ยวไปชมคัสซีกันบ้างนะคะคันนี้ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ความยาวประมาณ 5 เมตรกว่านะคะเดี๋ยวพาเดินชมคัสซีนะคะ สภาพคัสซีนะคะ ถังน้ำมันคันนี้มาใหญ่เลยค่ะ ประมาณ 200 ลิตรนะคะ ถังคันนี้นะคะ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ แหนบมาเยอะมากเลยค่ะ ลูกค้าคันนี้ เดี๋ยวเราจะยกให้ดูเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ กันความร้อนนะคะ ของคันนี้ก็มาประมาณนี้เลยค่ะ มีแต่ลมนะคะ ติดหัวรถมาด้วยนะคะ เป็นเครื่อง 6HE1 ค่ะ ลูกค้า 195 นะคะ6 สูบค่ะ สภาพเครื่องนะคะ คัสซีนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ดูข้างบนหัวเก๋งนะคะ ไม่มีบุบนะคะ ลูกค้าสวยเลย เครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่อง 6HE1 นะคะ ตามนี้เลย หมายเลขคัสซีของเดก้าก็จะอยู่ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าส่วนหมายเลขเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ ฝั่งเดียวกันนะคะ ข้างล่างนี่เลย ถังลมนะคะ ของคันนี้มาสภาพนี้เลย เป็นถังลมอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าแต่ไม่รู้ทำไมเขาพ่นเป็นสีดำนะคะ สีมันหลุดร่วงออกมานะคะ แต่ตัวถังลมเป็นอลูมิเนียมนะคะ เป็นเลสเนาะ ไม่รู้ว่าเขาพ่นดำทำไมมาจากญี่ปุ่นนะคะ ถังเลสก็สวยๆอยู่แล้วเนาะคันนี้ ดูคัสซีกันค่ะ เพลาท้ายค่ะมาสภาพนี้เลย ตัวนี้เพลาท้ายเขาน่าจะพ่นสีทับนะคะ ลูกค้า พ่นสีดำทับนะคะ แต่ว่าตัวเพลานะคะ สวยนะคะ ลูกค้าแต่ เขาพ่นดำทับมาอีกรอบหนึ่ง ข้างหลังหัวเก๋งนะคะ ลมแรงค่ะวันนี้นะคะ อากาศเย็นค่ะ น่าจะ เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ อย่างเป็นทางการเนาะ วันนี้นะคะทางอู่ก็มีรุ่นนี้นะคะ มาลงเพิ่ม1คันนะคะ ก็เป็นเดก้าหัวแคปคันนี้นะคะ ลูกค้าเครื่อง195นะคะ ยังโสดด้วย ถ้าใครที่มองหารุ่นนี้นะคะ ก็มาดูรถได้นะคะ ที่อู่หรรษามาจับจองสั่งสเปคสั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะคะเดก้าหัวแคป195ก็อยู่ที่เริ่มต้น 920,000 บาทค่ะ ถ้าสนใจก็แวะมาดูมาทดลองขับได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ